บึดจำบึดบึดจำบึด ห้วย บักห่านี่มันคือเป็นตาย้านแท้ บักปีศาจเอ้ย ไล่กูว่าแม่นทาส เฮ็ดกับกูบ่ดีเดี๋ยวกูก็สอยเมียมึง เฮ้อ เสิร์ชบักเสิร์ชแม่นบ่นั่น มานี่เพื่อนมานี่ Sit down sit down เพื่อน เอาเอายกก่อนยกก่อนจั่งเว้ากัน เอายกอีกยกอีกเพื่อน กูเมาแล้วตอนนี้บ่ทันได้เว้าหยังกันอยู่ กูเมาแล้ว ให้แต่กูยกอยู่นี่
อย่าว่าจั่งซั้นเพื่อน กินนำกัน เอ้อ โตมาแต่ไส
เฮ้ย เว้ามาแล้วกูสูนว่ะ บักเฮียขายบะหมี่นั่นแหล้ว มันไล่กู ประสากูไปหยอกเมียมันซื่อซื่อ ว้าย มึงอย่าไปหาเฮ็ดเด้อเพื่อน บักเฮียทองคำมันหวงเมียมันคือหยังนี่ มึงรู้บ่
ฮึ
ผู้ใดไปจีบเมียมันหายตัวไปหมดเลย กูบ่ย้านดอก กูเมาแล้วมื้อนี้ มึงท่าเบิ่งโลดบักหัวแดง กู